พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่ 3 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 1 ถึง 2 และข้อ 8 ถึง 19 พี่น้อง ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นข้อพิสูจน์ถึงสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะความเชื่อนี้ คนในสมัยก่อนจึงได้รับการยกย่องในพระคัมภีร์ เพราะความเชื่อ อับราฮัมเชื่อฟังเมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ออกเดินทาง ไปสู่สถานที่ที่เขาจะได้รับเป็นมรดก เขาออกเดินทางไปโดยไม่รู้ว่าจะไปไหน เพราะความเชื่อ เขาพำนักในดินแดนแห่งพระสัญญาเยี่ยงคนต่างด้าวในต่างแดน เขาอาศัยอยู่ในกระโจมเช่นเดียวกับอิสอัคและยาโคบผู้เป็นทายาทร่วมพระสัญญาเดียวกัน เขารอคอยนครที่มีรากฐานซึ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้ออกแบบและก่อสร้าง เพราะความเชื่อ แม้นางซาราจะพ้นวัยให้กำเนิดแล้ว พระเจ้ายังทรงบันดาลให้ตั้งครรภ์ได้ เพราะนางเชื่อว่าพระองค์ผู้ทรงสัญญาจะทรงซื่อสัตย์ต่อคำสัญญานั้น ดังนั้น จากคนเดียวซึ่งเปรียบเสมือนกับตายแล้ว กลับบังเกิดลูกหลานมากมายเหมือนดวงดาราในท้องฟ้า และเหมือนเม็ดทรายที่นับไม่ได้บนชายทะเล เขาทุกคนเหล่านี้ตายไปแล้วในความเชื่อ โดยไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ แต่ก็ได้เห็น และได้ต้อนรับสิ่งเหล่านั้นซึ่งยังอยู่ห่างไกล และรู้ดีว่าตนเป็นเพียงคนต่างด้าวและพลัดถิ่นในโลก ผู้ที่พูดเช่นนี้ชี้ให้เห็นว่า ตนกำลังเสาะแสวงหาแหล่งพำนัก หากเขาคิดถึงถิ่นกำเนิดที่จากมา เขาคงมีโอกาสกลับไปได้ แต่โดยแท้จริงแล้ว เขาเหล่านี้พยายามไขว่คว้าหาแหล่งพำนักที่ดีกว่า นั่นคือเมืองสวรรค์ ดังนั้น พระเจ้าจึงไม่ทรงละอายที่จะรับนามว่าเป็นพระเจ้าของเขา เพราะพระองค์ทรงจัดเตรียมเมืองไว้ให้พวกเขาแล้ว เพราะความเชื่อ เมื่อพระเจ้าทรงลองใจ อับราฮัมจึงถวายอิสอัค เขาผู้ได้รับพระสัญญาก็ถวายบุตรคนเดียวของตน บุตรที่พระวาจากล่าวถึงไว้ว่า โดยทางอิสอัค เชื้อสายจะรับนามของท่าน เขาเชื่อว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพอาจปลุกคนตายให้ฟื้นได้ และดังนั้นก็เปรียบได้ว่าเขาได้รับอิสอัคคืนมา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่ 4 ข้อ 35 ถึง 41 ครั้นเวลาเย็นวันเดียวกันนั้น พระเยซูเจ้าตรัสสั่งบรรดาศิษย์ว่า เราจงข้ามไปทะเลสาบฝั่งโน้นกันเถิด บรรดาศิษย์จึงละประชาชนไว้ และออกเรือที่พระองค์ประทับอยู่นั้นไป มีเรือลำอื่นๆติดตามไปด้วย ขณะนั้นเกิดพายุแรงกล้า คลื่นซัดเข้าเรือจนน้ำเกือบจะเต็มเรืออยู่แล้ว พระองค์บรรทมหลับหนุนหมอนอยู่ที่ท้ายเรือ บรรดาศิษย์จึงปลุกพระองค์ทูลถามว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่สนพระทัยที่พวกเรากำลังจะตายอยู่แล้วหรือ พระองค์จึงทรงลุกขึ้นบังคับลมตรัสสั่งทะเลว่า เงียบสิ จงสงบลงเถิด ลมก็หยุด ท้องทะเลราบเรียบอย่างยิ่ง แล้วพระองค์ตรัสถามเขาว่า ตกใจกลัวเช่นนี้ทำไม ท่านยังไม่มีความเชื่อหรือ เขาเหล่านั้นกลัวมากพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครหนอ ลมและทะเลจึงยอมเชื่อฟังเช่นนี้
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ผู้เขียนจดหมายถึงชาวฮีบรูใช้บทที่ 11 ทั้งบทพูดเรื่องความเชื่อ ผู้เขียนได้ไล่เรียงรายชื่อของบุคคลในพันธสัญญาเดิม ที่เป็นแบบอย่างของผู้ที่มีความเชื่อโดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้อ่านของท่านปฏิบัติตามแบบอย่างของพวกเขา ความเชื่อเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการเดินทางในชีวิต ความเชื่อยืนยันว่าสิ่งที่ผู้คนปรารถนาจะได้มาเป็นเจ้าของนั้นมีอยู่จริง อีกทั้งยังทำให้เกิดความแน่ใจว่า บุคคลสามารถบรรลุถึงสมบัตินั้นได้ เพราะมีคำสัญญาของพระผู้เป็นเจ้าผู้ซื่อสัตย์เป็นประกัน อับราฮัมเป็นแบบอย่างของบุรุษผู้มีความเชื่อ เพราะความเชื่ออับราฮัมเชื่อฟังเมื่อพระเจ้าทรงเรียก ให้ออกเดินทางไปสู่สถานที่ที่เขาจะได้รับเป็นมรดก เขาออกเดินทางไปโดยไม่รู้ว่าจะไปไหน ตลอดทางเขาได้แต่หวังในสิ่งที่พระเป็นเจ้าทรงสัญญา เขาใช้ชีวิตเร่ร่อนไปในถิ่นทุรกันดารที่แห้งแล้ง ขณะที่เดินสายตาของเขาจ้องมองไปข้างหน้า หวังจะบรรลุถึงนครเยรูซาเล็มสวรรค์ ความเชื่อของอับราฮัมปรากฏ ชัดขึ้นเมื่อท่านยอมนำอิสอัคลูกชาย ที่พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานให้ตามสัญญาไปบูชา ตามการลองใจของพระองค์ กิจการนี้เป็นการทดสอบความเชื่อครั้งยิ่งใหญ่สำหรับอับราฮัม ดูเหมือนพระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำกิจการย้อนแย้งกับพระองค์เอง เพราะพระองค์เคยสัญญาจะประทานลูกแก่อับราฮัม มาบัดนี้พระองค์กลับขอให้อับราฮัมนำลูกชายไปฆ่าบูชาถวายแด่พระองค์ ก่อนถวายลูกชายแด่พระเป็นเจ้าอับราฮัมได้ถวายน้ำใจของท่านเป็นบูชาก่อนแล้ว ความเชื่อของท่านแข็งแกร่งและผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้น ด้วยเหตุนี้อับราฮัมจึงได้รับการตอบแทนจากพระผู้เป็นเจ้าถึง2 เท่า กล่าวคือนอกจากได้รับบุตรชายกลับคืนมาแล้ว ท่านยังได้รับการเปิดเผยทราบเรื่องคำสอนที่เกี่ยวกับแผนการความรอดพ้น ที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นั้น พระวรสารวันนี้เล่าเรื่องพระเยซูเจ้าทรงประทับอยู่ในเรือ และเทศสอนประชาชนที่อยู่บนฝั่งตลอดทั้งวัน พอตกเย็นทรงสั่งบรรดาศิษย์ให้นำเรือข้ามทะเลสาบ ไปอีกฟากหนึ่ง บรรดาศิษย์ก็ปฏิบัติตาม การทำงานตลอดวันทำให้พระองค์เหนื่อยจึงบรรทมหลับหนุนหมอนอยู่ท้ายเรือ ขณะนั้นเกิดพายุแรงกล้าคลื่นซัดเข้าเรือจนน้ำเกือบจะเต็มเรืออยู่แล้ว ปรากฏการณ์ของการเกิดลมแรงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นบ่อย ครั้งในทะเลสาบแห่งนี้ เพราะทะเลสาบถูกล้อมด้วยภูเขาโดยรอบ ดังนั้นทะเลสาบจึงเปรียบเสมือนอ่าง เมื่อมีลมพัดแรงมาจากทางทิศใต้ลมจะไปกระทบกับภูเขา แล้วหมุนตัวกลับลงมาในทะเลก่อให้เกิดคลื่นสูงทันทีทันใด บรรดาศิษย์เกิดความกลัวอย่างมากจึงเข้าไปปลุกพระเยซูเจ้าที่กำลังบรรทมหลับอยู่ พูดกับพระองค์ในเชิงตำหนิเล็กน้อยว่า พระอาจารย์พระองค์ไม่สนพระทัยที่พวกเรากำลังจะตายอยู่แล้วหรือ พระองค์จึงทรงลุกขึ้นบังคับลมตรัสสั่งทะเลว่า เงียบซิจงสงบลงเถิด ลมก็หยุดท้องทะเลราบเรียบอย่างยิ่ง แล้วพระองค์ตรัสถามเขาว่าตกใจกลัวเช่นนี้ทำไมท่านยังไม่มีความเชื่อหรือ เมื่อนำแบบอย่างความเชื่อของอับราฮัมมาเปรียบเทียบกับของบรรดาคริสตสาวก เราจะเห็นความแตกต่าง อับราฮัมเชื่อแบบไว้วางใจในพระผู้เป็นเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ไม่ได้ตั้งคำถามทัดทานพระองค์เลย แต่นอบน้อมยอมตามพระประสงค์ของพระองค์ทันที แต่ความเชื่อของบรรดาคริสตสาวก ยังไม่เข้มแข็งเท่าของอับราฮัม ยังมีความหวาดหวั่นและกลัวตาย คำสั่งของพระเยซูเจ้าก็น่าสนใจ มาระโกเล่าว่าพระเยซูเจ้าทรงลุกขึ้นบังคับลมให้เงียบ เงียบสิ แล้วตรัสสั่งทะเลว่าจงสงบลงเถิด ท้องทะเลก็สงบราบเรียบ เมื่อพระองค์ตรัสสั่งปีศาจ พระองค์ก็สั่งมันว่าจงเงียบ และออกจากชายผู้นี้ ดังนั้นคำสั่งของพระองค์จึงมีความหมายในเชิงสัญลักษณ์ ของการบังคับจิตชั่วด้วย มาระโกสรุปตัวบทตอนนี้ด้วยประโยคที่ว่า เขาเหล่านั้นกลัวมากพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครหนอลมและทะเลจึงยอมเชื่อฟังเช่นนี้ ตลอดพระวรสารของมาระโกคำถามที่ว่า พระเยซูเจ้าคือใครจะปรากฏมาบ่อยๆผู้ที่ให้คำตอบสุดท้าย ก็คือนายร้อยโรมัน ที่ประกาศบนภูเขากันวาริโอขณะมองพระองค์ถูกตรึงกางเขนว่า ชายคนนี้เป็นพระบุตรของพระเป็นเจ้าแน่ทีเดียว มาระโกบทที่15ข้อ39ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน